สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เปิดร้านขายเครื่อง
สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาววิถีชีวิตมื้อนี้ก็เปิดร้านขายเครื่องพี่น้อง <laughs> มาอีกเด้อพี่น้องเด้อวันนี้มาเปิดร้านทางนี้อีกเด้อวันนี้ก็พอดีเนื่องจากว่าโรงเรียนเข้าปกติเนาะมันก็แดดแน่ตกแรงแล้วเฮาก็เลยว่ามาเปิดร้านขายเพราะว่าคันมันแดดก็ฝนบ่ตกก็ลูกค้าก็เข้าหลายอยู่เนาะไอ้คือมื้อนี้ก็เปิดมาตอนเช้าหาก็เปิดร้านแล้วพี่น้องก็เลยมีลูกค้าสาวสวยมาประเดิมให้แต่เช้า
เปิดร้านขายเครื่องแล้วเด้ อ เจ้า
ก็เป็นน้องสาวสองคนเพิ่นมาแวะกินซอยมื้อนี้เนาะมาซิมเบิ่ง <laughs> เพราะว่าปิดร้านไปโดนแล้วสิเป็นอะไรบ่ล่ะ <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในร้านเฮาก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ก็มื้อนี้ก็สิได้เปิดร้านขายเครื่องปกติแล้วเด้อบัดนี้เพราะว่ามันก็เข้าสู่หน้าแล้งแน่แล้วก็โรงเรียนก็เข้าปกติได้น้องสาวงามสองคนเพิ่นมาประเดิมให้แต่เช้าน้องอนนท์สบายดีลูกสบายดีก่อนว้ายได้ของลิ้น <laughs> น้องอนนท์ก็ใหญ่แล้วปีหน้าก็สิได้เข้าโรงเรียนแล้วเด้อบัดนี้พอเริ่มใหญ่ก็ไคแหน่บ่แอบบ่ได้ลิ้นคนเดียวบัดนี้คือแต่กี้น่ะเวลาคนมาแล้วเพิ่นสิงอแงบัดนี้ถือว่าบ่เป็นหยังธรรมดาสบายดี
<laughs>
<laughs> โอเคแล้วใส่ฟิลเตอร์ให้เขาจะ <laughs> อะไรบ่ได้ตัว <laughs>
เอาเพียงรักนะคะ
มาเบิ่งทำไมค่าสิแล้วแล้วบัดนี้ใส่ฮอดขนาดแล้วเด้แล้วพอดีเอาแซ่บๆไปเด้อมื้อนี้น้องมากินซอยแต่เช้าได้อมื้อนี้ประเดิมร้านเลย
รสชาติที่ยังคือเก่าอยู่บ่บ่ได้เปิดเบิ่งเลย
อืมครกแรก
แรก
ใส่หยังแหน่เข้าไป
ของ
กระเทียมบ่อืมปลาโตเป็นตาแซ่บเนาะได้แล้วบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
ยังยังมีหยังอีกโอ้ยังมีถั่วดินอันนี้สามีเพิ่นมักขนาดใดพี่น้องไอ้โรยถั่วดินนี่เนาะเวลากินมันจะมันๆอ่ะเสิร์ฟบัดนี้ไป
สิว่าได้จักแสบอยู่
ลองชิมเบิ่งติโลดเด้อเป็นจั่งใดติโลดเด้อปิดร้านโดนแล้วย้านรสชาติบ่คือเก่า
บ่ได้ตำด้นนะจะเป็นจะได้แสบอยู่บ่
คือเก่าหั้นแหล้ว <laughs> บรรยากาศมื้อนี้แดด <laughs> คือสิหมดฝนแล้วพี่น้องแดดครึ้มแต่ว่าทางนี้ยังครึ้มๆอยู่แต่ว่าบ่น่าจะตกดอกเพราะว่าร้อนซะขนาดนี้มันอ้าวอยู่ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิถ่ายบรรยากาศอยู่ในร้านเนาะพี่น้องบ่ได้ไปทางใดสำหรับคลิปนี้ก็สิได้อยู่ร้านเฮ็ดหยังต่อซะแม่งนี่
พักจัดพัก
พักก่อนมาแล้วแล้วบ่แล้วเขาสิไปให้แล้วบ่
ไปไปอืม
ผักจานห้องอึบจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋นอนสบายดีลูกสบายดีก่อนเลือกทุญาก่อนอันนี้
สบายดีลุงป่าเลยทำไหม
สบายดีลุงป้าก่อนทำ
เดี๋ยวไหน
อานนท์
เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะ
อานนท์
โอ้ย
ดื้อเด้ออานนท์ดื้อ
มาหน่อยดื้อเลยสิไง
บ่ทันแล้วซะเนาะเปิดร้านก็บ่ทันแล้วซ้ำ
เครื่องของมันก็ยังเตรียมบ่ครบปานใดเพราะว่าเฮาหาก็เปิดร้านแรก
เออ ก็พอดีน้องเพิ่นมาอุดหนุนให้แต่เช้าพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ขายโดนแล้วเนาะเครื่องของก็บ่อยากครบแล้วบัดนี้ <laughs> ขาดไปหลายอยู่
เครื่องของก็บ่อยากครบ ขาดไปหลาย
ขาดไปหลายอย่าง
ยังเตรียมบ่ทันแล้วจ้ะ
อ่าลิ้นอยู่คนเดียวบ่มีหมู่เอาเอาเอาไปไสล่ะโอ้เหยียบแมงไม้เอ้ยข้ามตาลุมสิกัดนนมันสิกัดอานนท์เป็นจั่งใดล่ะรสชาติโอเคอยู่บ่รสชาติคือเก่า แม่ค้านี่เฮ็ดหยังแม่ค้านี่
น้ำตาล
อ่าเฮ็ดเครื่องปั่นน่ะบ่
แม่นแหละต้มน้ำตาลเพราะอากาศมันร้อนจังซี้นะ ลูกค้าก็ต้อง กินน้ำเย็นไปนำมันร้อนเด้ น้ำตาล ร้อน หา
โดยลูกสิหาโดยเอาเด้อ
หาหยังลูกหาหยัง
โดย อานนท์
หาหยัง
เครื่องลิ้น
หา
แซ่บบ่ลูกเอาไว้เนาะไว้เนาะพอไว้ให้เนาะเอาไว้เนาะใครใครใคร บ่ไว้บ่ บ่ไว้ก็บ่ไว้เอา เอาไว้เนาะมาพอเอาไว้เออเอาไว้นี่เอออัดไว้อัดไว้ นั่นขึ้นขึ้นขึ้นรถมานี่
ไปนั่ง
<laughs> กำลังพร้อมดื้อแล้วซำนี้ แล้วแล้วบ่จะเตรียมเครื่อง
ยังเตรียมบ่ทันแล้วจ้ะ
เบิ่ง ผักก็บ่ทันจัด
ยังบ่ทันจัด
มักหุ่งก็บ่ทันได้พัก ไอ้หยังก็บ่ทันได้ไว้เป็นระเบียบหมดเพราะว่า บ่ทันแล้วเนาะเปิดบ่ทันแล้วนะ
แม่นยังบ่ทันแล้ว
ลูกค้ามาก่อน
ยังมาก่อน
<laughs> จะได้พับมักหุ่งไว้แล้วก็มักเผ็ดมักหยังก็
เอาผัก
เด็ดขวัญร้านแล้วก็เก็บผักเข้าตู้อิหยังไว้
เก็บเข้าตู้ ยังบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าสิว่ากัน
นะ มันยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย คันแล้วแล้วคันแล้วแล้วเพิ่นสมิงสิมาจัดเรียนบัดนี้แล้วนี่
แม่น
เรียนไปนำเรียนไปนำ ตัวดินนี่ไว้นี่นำ แล้วก็ใส่กระเทียมเจ้า
ยังบ่ทันแล้วแล้ว
ไว้ไปนำ อือ เอาไว้ ต้มน้ำตาลบ่เนี่ย ใส่แล้วน้ำตาล
เสร็จแล้ว
โอ้ เป็นจั่งใดมื้อแลง
มื้อแรกก็มันก็
หัวหยองแล้วจ้ะ หัวอยากหยองๆเลย
คล้ายคือกับเราแบบเริ่มสิเปิดร้านใหม่อะนะประมาณนั้น
อืม ก็เราก็บ่ได้ส่งไข่แล้วเนาะมื้อนี้
แม่น
ลูกค้าก็สิถามแล้วบัดนี้ <laughs> เพราะว่าลูกลูกค้าประจำก็หลายอยู่ส่งไข่กันเนาะ
ก็ ก็สิบ่ได้เฮ็ดไข่แล้วบัดนี้สิมาขายของ
เฮ็ด เออเฮ็ดหลายก็หมดเฮ็ดน้อยก็หมดมื้อละหกเจ็ดแต๊ะก็หมดมื้อละสิบก็หมดเนาะ บัดนี้ก็เราก็มาเฮ็ดทางนี้ก็บ่มีเวลาไปเฮ็ดไข่แล้วบัดนี้แล้วก็
บ่มีเวลาแล้ว
ลูกค้าทางนั้นก็สิได้ <laughs> สิได้คองแต่ว่าบอกไปแล้วเนาะว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อไข่
บอกเพิ่นไปแล้วว่าเราบ่ได้เฮ็ด
มีแต่พู้นแหละ พังเบิ่งตกแลงอันนั้นตกแลงเพิ่นเบิ่งยามฝนเนาะยามฝนปีหน้า อาจจะได้เฮ็ดส่ง
บอกก็ ช่วงพักโรงเรียนเนาะคันว่าเราบ่ได้ขายของอยู่นี่ก็อาจสิได้กลับไปเฮ็ดไข่แต่ว่าช่วงนี้มันก็โรงเรียนเข้าปกติแล้วเด้
อืม มา หรือว่า
นักเรียนเพิ่นก็ เข้ามาซื้อหลายอยู่
คันว่ามีเวลาอีแม่เพิ่นก็เฮ็ดส่งเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็บ่มีเวลาอีแม่เพิ่นก็เฮ็ดปิ้งตับไก่
นั่นแหละ
อืม เพราะว่าทางนั้นเพิ่นขายดีกว่าหั้นนะก็เลยว่า น่ะก่อนหั้นนะ เบิ่งแม่ค้ากับหอยหยอง เป๊ปซี่จะได้ไปซื้อเด้อหมดคักอะไร
บ่
บ่เหลือเหลือบ่เหลือจะกวดบ่เหลือจะบ่
บ่เหลือจะขวด เหลือขวดเดียว
เหลือกวดเดียว <laughs> ซื้อเข้ามา
พ่อค้าพ่อค้าน้อย
อานนท์อานนท์
ที่ไหน
อ๋อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศภายในห้างเฮาก็ก็สิประมาณนี้เนาะมื้อแรก <laughs> อืมก็ถือว่าโอเคอยู่
มื้อแรก
เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้
คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมและที่สำคัญบ่ข้ามโฆษณาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า <laughs> สวัสด
ขอบคุณหี ลายๆเด้อพี่น้องเด้ออยากสนับสนุนบ่กุ้งง่ายๆพี่น้องเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเพียงส่ำนี้ก็ได้สนับสนุนทางช่องกุ้งบ่าวลาววิถีชีวิตเลยพี่น้อง